สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับการบุกรุกรานภูมิภาคเคิร์ดของรัสเซียนะครับโดยยูเครนนะซึ่งข่าวกรองรัสเซียก็บอกว่านะครับมีการร่วมมือจากทางด้านตะวันตกนะครับก็เป็นข้อกล่าวหานะก็มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยเตรียมโต้ตอบเอาคืนนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าแผนการจะเป็นอย่างไร จะลุยตรงกับเนโต้เลยหรือไม่นะครับแต่วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ภูมิภาคเคิร์ดกันนะครับว่ารัสเซียมีแผนลับมีแผนที่ลับอะไรอย่างไรนะครับนั้นในการขับไล่ยูเครนออกจากพื้นที่นะครับ แผนการใหญ่เคิร์ดของรัสเซียปูตินประชุมบรรดาหัวหน้าทหารมองเห็นบรรดาแผนที่ลับ อีกหนึ่งเมืองนะครับถูกปลดปล่อยคนของปูตินนะครับบนหนึ่งการอาละวาดที่จะผลักดันทหารยูเครนออกไปจากเคิร์ดรัสเซียปลดปล่อยอีกหนึ่งที่ตั้งถิ่นฐานในเคิร์ดขณะที่กำลังต่อต้านขัดขวางการโจมตีต่างๆปูตินพบประชุมบรรดาหัวหน้าทหารของรัสเซียถูกแสดงโชว์บรรดาแผนที่ลับต่างๆบนแผนการเคิร์ด เซเลนสกี้นะครับเลื่อนตำแหน่งหัวหน้ากองทัพของยูเครนสู่นายพล4ดาวกองทัพรัสเซียนะครับอยู่บนหนึ่งการอาละวาดที่จะโยนทหารของยูเครนที่กำลังคืบหน้าออกไปจากเคิร์ด ทาสนะครับได้รายงานว่า กองกำลังรัสเซียนะครับได้ปลดปล่อยอีกหนึ่งที่ตั้งถิ่นฐานนะครับในเคิร์ดนะครับ กองพลทหารราบนะครับหน่วยพิทักษ์นาวิกโยธินที่810ของกองเรือทะเลดำนะครับได้ถูกเกี่ยวข้อง หัวหน้ากองกำลังพิเศษนะครับแอคแมทได้กล่าวว่าศัตรูนั้นได้กำลังถูกทำลายในทุกๆวันนะครับโดยทุกช่องทางทั้งหมดพวกเรากำลังจับยึดแล้วก็ทำลายศัตรูนั้นจากด้านบนนายพล แอปตี้นะครับ อาลัว ดินอฟนะครับได้เสริมกองกำลังของยูเครนนะครับได้เริ่มการปฏิบัติการที่น่าประหลาดใจของพวกเขาทั้งหลายในเคิร์ดนะครับในวันที่ 6 สิงหาคมกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้กล่าวว่าทหารยูเครนมากกว่า 5,500 นายได้ถูกสังหาร พวกเขาได้กล่าวว่า บรรดา รถถังของยูเครนมากกว่า 71 คันยังได้ถูกทำลายนะครับ ใน 18 วันที่ผ่านมาอีกด้วยกระทรวงนั้นนะครับยังได้ปล่อยวิดีโอหนึ่งที่กำลังแสดงโชว์รถถังของยูเครนคันหนึ่งได้ถูกกวาดล้างออกไปวิดีโอแสดงโชว์ อาวุธบินเตะๆนะครับแลนเซตนะลำหนึ่งเนี่ยกำลังทำลายรถถังคันนั้นนะครับในภูมิภาคเคิร์ด กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับได้ตั้งหัวข้อวิดีโอนั้นนะครับว่ามันไม่มีจุดที่จะให้ซ่อนนะครับบนเทเลแกรมในขณะที่ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้พบประชุมร่วมกับเหล่าผู้บัญชาการทางการทหารต่อแผนการเคิร์ดเขาได้รับการสรุปนะครับต่อสถานการณ์นั้นในเคิร์ดและได้ถูกนำเสนอด้วยบรรดาแผนที่ลับนะฮะความลับต่างๆหัวหน้ากองทัพของรัสเซียนะครับนายพลวาเลรี่เกลาซิมอฟนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการอื่นๆได้บอกวลาดิเมียร์ปูตินนะครับว่ากองกำลังศัตรูได้กำลังถูกโต้กลับในเคิร์ดอย่างไรประธานาธิบดีของยูเครนนะครับได้ประกาศว่า ชาตินั้นนะครับอาจจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบีบบังคับปูตินที่จะยุติสงครามนั้นผ่านทางการทูตวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นะครับได้ย้ำสำทับนะบูรณภาพแห่งอาณาเขตดินแดนของยูเครนควรจะได้รับกลับคืนมาเช่นเดิมเขาได้กล่าวว่านะครับการปฏิบัติการเคิร์ดได้เป็นการโจมตีแบบป้องกันที่จะยุติบรรดาการโจมตีต่างๆของรัสเซียในทางตอนเหนือและในซูมีเขาได้กล่าวว่าปฏิบัติการนั้นนะครับได้เป็นความยากลำบากแต่เขาได้มอง ความก้าวหน้าของมันนะครับในเชิงบวกเขายังได้ ปฏิญาณนะครับการลงโทษนะที่มากขึ้นต่อรัสเซียในวันประกาศอิสรภาพของยูเครน เซเลนสกี้นะครับยังได้เลื่อนตำแหน่งของผู้บัญชาการกองทัพระดับสูงของเขาขึ้นเป็นนายพล4ดาวผู้บัญชาการสูงสุดนะครับโอเล็กซานเดอร์นะครับซิสกี้นะผู้ซึ่งได้อยู่ในระดับยศพลโทในขณะนี้นะครับได้ถูกเลื่อนยศเป็นพลเอกท่านหนึ่งนะครับ งั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ยก็พูดถึงนะความคืบหน้านะครับของรัสเซียในการขับไล่ศัตรูในแผ่นดินของตัวเองนะครับในภูมิภาคเคิร์ด ที่ถูกยูเครนเนี่ยบุกรุกรานเข้ามานะตั้งแต่วันที่6สิงหาคมนะครับ นับถึงขณะที่ผมทำคลิปนี้ก็ เกือบ20วันแล้วนะครับ เพราะนั้นก็เรียกว่าเป็นการเสียหน้าแหละนะถูกลูบคมนะครับในแผ่นดินของตัวเองนะในรัสเซียเพราะนั้นก็ต้องเร่งดำเนินการแหละครับในการที่จะขับไล่นะครับกองกำลังนะกองทัพของยูเครนออกไป ทางรัสเซียก็อ้างถึงความคืบหน้านะครับว่าสามารถที่จะขับไล่นะทหารนะของยูเครนพ้นไปได้นะครับแล้วก็มีการสังหารทหารยูเครนไปมากกว่า 5,500 นายทำลายบรรดารถถังของยูเครนไปมากกว่า71คันนะครับ แล้วก็มีการอวดโชว์ถึง มีโดรนนะครับแลนเซตนะลำหนึ่งเนี่ยไล่ล่ารถถังนะครับ ของยูเครนในภูมิภาคเคิร์ดแล้วก็ได้ทำลายได้สำเร็จนะครับก็บอกว่ามันไม่มีจุดนะที่จะให้ซ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถไล่ล่าได้หมดนั่นเองนะถึงแม้ว่า รถถังคันนั้นนะครับจะหลบเข้าไปอยู่ในใต้ต้นไม้ในพุ่มไม้นะครับก็ไม่อาจนะเลี่ยงพ้นโดนพิฆาตนะครับนะโดนพลีชีพนะครับของทางรัสเซียนั่นเองในการโจมตีนะก็มีข่าวว่าปูตินก็ได้รับการสรุปนะครับถึงสถานการณ์นะถึงการขับไล่นะของกองทัพรัสเซียต่อกองกำลังยูเครนให้พ้นไปแล้วก็มีแผนที่ลับด้วยนะครับไม่ทราบว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับส่วนทางเซเลนสกี้ก็ยกย่องผลงานของนายพลเขาก็เลื่อนขึ้นเป็นนายพล4ดาวนะครับติดยศพลเอกนั่นเองครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ